เดิมพันเสน่หาตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าคุณเหมือนผู้หญิงที่ผมรักมาก ตัวของเหลิ่งรั่วปิงชะงักอย่างเห็นได้ชัดเสียงของหนานกงเยี่ยทุ้มต่ำและอ่อนโยนทว่าตอนที่ดังเข้ามาในโสตประสาทของเธอกลับเหมือนฟ้าผ่าลงมา เหลิ่งรั่วปิงค่อยๆหันหลังกลับไปพยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีมองไปที่เขาใบหน้าเกลี้ยงเกลาหล่อเหลาได้รูปเวลานี้ความเย็นชาที่เคยมีจางหายไปแววตาลุ่มลึกริมฝีปากบางมีรอยยิ้มจางๆเหลิ่งรั่วปิงรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนคุณหนานกงคุณเรียกฉันเหรอคะ มุมปากของหนานกงเยี่ยกระตุกยิ้มกว้างแล้วที่นี่มีคุณชูอีกคนหรือครับ ดวงตากลมโตสีดำสนิทของเหลิ่งรั่วปิงกระพริบปริบๆอยากจะมองให้เห็นอะไรบางอย่างจากใบหน้าของเขาแต่เขากลับนิ่งราวกับน้ำไม่มีการสั่นเทาแม้แต่น้อยบนใบหน้าของเขามีรอยยิ้มตลอดเวลาคุณหนานกงสูงสักเหมือนเมฆบนท้องฟ้า ส่วนฉันต่ำต้อยเหมือนดินโคลนการที่คุณหนานกงเรียกชื่อฉันทำให้ฉันดีใจจนเผลอตกใจค่ะ ในตาของหนานกงเยี่ยมีรอยยิ้มรอยยิ้มนั้นเอ่อล้นออกมาเสียงของเขาอ่อนโยนราวกับฤดูใบไม้ผลิคุณไม่รู้ตัวเหรอครับคุณคือคนที่เปล่งประกายที่สุดในงานใช่ในสายตาของเขาเธอเป็นแสงสว่างเดียวขอแค่มีเธออยู่เขาแค่กวาดตามองก็เจอเธอแล้วผลงานออกแบบของคุณผมชอบมาก เหลิ่งรั่วปิงกระพริบตาไม่ได้พูดอะไรเธอรู้ว่าเขามีเรื่องจะพูดต่อ คุณสนใจทำงานร่วมกับบริษัทหนานกงไหมครับแววตาของเขาไม่เหมือนกับการเชิญนักสถาปนิกคนใหม่ไปร่วมงานแต่เหมือนกำลังขอร้อง เหลิ่งรั่วปิงไม่รู้จะพูดอะไรการได้ทำงานร่วมกับบริษัทหนานกงเป็นความฝันของนักสถาปนิกมากมายแต่เธอจะคว้าโอกาสนี้เอาไว้ไหม ผมขอเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อได้ไหมครับไม่รอให้เหลิ่งรั่วปิงตอบหนานกงเยี่ยเอ่ยเชิญชวนอีกครั้ง เหลิ่งรั่วปิงมองหนานกงเยี่ยด้วยความตกใจคิ้วคู่สวยขมวดเล็กน้อยการกระทำของเขาไม่เหมือนหนานกงเยี่ยเลยเขารู้จักชวนผู้หญิงไปกินข้าวตั้งแต่เมื่อไรระหรือว่าเขาจะรู้อะไรเข้าแล้ว ชั่วขณะหนึ่งหัวใจของเหลิ่งรั่วปิงเต้นแรง หนานกงเยี่ยเองก็รู้สึกว่าคำพูดของเขามันบุ่มบ่ามเกินไปในตาสีนินสันเทาอย่างไม่เป็นธรรมชาติสายตาของเขาเหลือบมองไปที่แหวนบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอ เมื่อครึ่งเดือนก่อนเธอสวมแหวนไว้บนนิ้วกลางแต่วันนี้กลับสวมแหวนบนนิ้วนางเขาจำได้ดีว่าหลังจากจากกันคืนนั้นไซตี้จวินก็ไม่เคยไปที่คอนโดมิเนียมของเธออีกเหลิ่งรั่วปิงเองก็ไม่เคยออกมาข้างนอกแล้วความสัมพันธ์ของพวกเขาพัฒนากันตอนไหน ดวงตาคมเฉียบนิ่งเคาะข้างรอยยิ้มในแววตาของเขาก็เย็นยะเยือกกลายเป็นน้ำแข็งขึ้นมาทันที เสียงของเขาเย็นเฉียบและซ่อนความน่ากลัวเอาไว้คุณแต่งงานแล้ว เหลิ่งรั่วปิงเองก็สังเกตเห็นมือข้างซ้ายของตนเองครึ่งเดือนที่มานี้เธอใช้ชีวิตด้วยความสับสนนอกจากทำงานแล้วเธอแทบไม่ได้สนใจเรื่องอื่นถ้าไม่ใช่เพราะหนานกงเยี่ยถามถึงเรื่องนี้เธอคงลืมไปแล้วว่าสวมแหวนเอาไว้ที่มือ เหลิ่งรั่วปิงคลี่ยิ้มบางๆคุณหนานกงสนใจเรื่องส่วนตัวของคนอื่นด้วยเหรอคะ หนานกงเยี่ยใช้เวลาในการครุ่นคิดอย่างรวดเร็วพวกเขาไม่มีทางจดทะเบียนสมรสเพราะว่าไม่มีเวลานั้น ดังนั้นเขาจึงโล่งออกรอยยิ้มบางๆกลับมาอีกครั้งเปล่าครับผมแค่ตกใจเท่านั้นคิดไม่ถึงว่าคุณฉูจะแต่งงานทั้งที่อายุยังน้อยเงียบไปสองวินาทีผมชื่นชมผลงานของคุณฉูมากจริงๆนะครับ จึงอยากชวนคุณมาร่วมงานกับบริษัทหนานกงถ้าคุณยินดีมาร่วมงานกับผม พวกเราไปกินข้าวด้วยกันสักมื้อแล้วคุยพูดรายละเอียดของงานกันดีไหมครับ เหลิ่งรั่วปิงเองก็ใช้เวลาในการครุ่นคิดอย่างรวดเร็วแม้ว่าการทำงานกับหนานกงเยี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีแค่ไหนเธอก็ไม่อาจสามารถเข้าใกล้เขาได้อีกขอบคุณสำหรับคำชมของคุณหนานกงนะคะ คิดว่าคุณคงรู้แล้ว ตอนนี้ฉันทำงานอยู่ที่บริษัทของแฟนค่ะยังไม่คิดจะย้ายไปไหน ดังนั้นต้องขอโทษด้วยนะคะ เธอบอกว่าแฟนของเธอ คำพูดทั้งประโยคหนานกงเยี่ยได้ยินใจความสำคัญแค่นี้ดีมากดีมาก เขาตนก็เป็นสามีของเธอเหมือนกัน มุมปากของหนานกงเยี่ยยิ้มกว้างรูปปากของเขากำลังพูดคำว่าหวานดีนะครับแต่ก็เปลี่ยนเป็นไม่จำเป็นต้องด่วนปฏิเสธขนาดนี้หรอกครับโอกาสของบริษัทหนานกงดีกว่าบริษัทจัวเจวียมากคุณไม่อยากเป็นนักสถาปนิกชื่อดังระดับโลกหรอกจริงๆหรือครับ ไม่รอให้เหลิ่งรั่วปิงตอบหนานกงเยี่ยแย่งโทรศัพท์มาจากมือเธอจากนั้นกดเลขเรียงยาวแล้วกดบันทึกเบอร์โทรศัพท์ให้เธอไม่ต้องรีบตอบผมหรอกครับคุณกลับไปคิดให้ดีก่อนแล้วว่าค่อยโทรมาหาผมยื่นโทรศัพท์คืนให้กับเหลิ่งรั่วปิงจับจ้องไปที่ดวงตาคู่สวยของเธอรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงชื่นชมผลงานของคุณนอกจากการออกแบบของคุณที่ดึงดูดผมแล้วบุคลิกของคุณก็ดึงดูดผมมากเหมือนกัน บุคลิกของคุณเหมือนผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด เธอเองก็อยากเป็นนักสถาปนิกเหมือนกัน แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ผมหาเธอไม่เจอ ดังนั้นการที่ผมให้โอกาสคุณมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนให้โอกาสกับผู้หญิงคนนั้นคุณไม่ต้องคิดมากนะครับผมไม่ได้มีอะไรแอบแฝงก่อนหน้าผมมีปัญหากับแฟนของคุณนิดหน่อยหวังว่าคุณจะลืมมันไปนะครับ เหลิ่งรั่วปิงเขาบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดเฮือก ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณอีกเรื่องหนึ่งครับแลนด์มาร์คเมืองหลงเป็นผลงานการออกแบบของผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุดเองครับน่าเสียดายที่ผู้รับเหมาคนก่อนลดวัสดุในการสร้างทำให้มันพังลงมา ผมอยากสร้างใหม่มาโดยตลอด แต่น่าเสียดายที่ภาพสเก็ตแลนด์มาร์คหายไป ผมอยากให้เธอกลับมาออกแบบให้ผมใหม่มาก แต่เธอกลับไม่ยอมมาเจอผมถ้าคุณสนใจอยากจะทำ ผมยินดีให้คุณรับผิดชอบโปรเจกต์แลนด์มาร์คเมืองหลงได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการ ผมก็ทำได้เพียงประกาศรับสมัครหาคนจากทั่วโลก หัวใจของเหลิ่งรั่วปิงสับสนไปหมดแลนด์มาร์คเมืองหลงเหมือนเป็นตราบาปที่ติดอยู่ในใจและเป็นหนามที่ทิ่มแทงเธอเธอรักการออกแบบสิ่งก่อสร้างหวังว่าสุดท้ายแล้วงานออกแบบของตนเองจะสามารถสร้างขึ้นได้จริงๆแต่เธอกลับทำลายแลนด์มาร์คเมืองหลงด้วยตนเองทั้งที่มันก็เป็นความปรารถนาของพ่อเฟยเทียนชื่อที่พ่อชอบที่สุด หนานกงเยี่ยมองหญิงสาวที่กำลังใช้ความคิดมุมปากของเขากระตุกยิ้มด้วยความพอใจถ้าคุณได้คำตอบแล้วโทรมาหาผมนะครับ ตอนที่เหลิ่งรั่วปิงดึงสติกลับมาหนานกงเยี่ยก็เดินไปถึงประตูทางออกโถงนิทรรศการแล้ว เธอเห็นแค่แผ่นหลังของเขาเท่านั้น งานสัมมนายังไม่จบเหลิ่งรั่วปิงก็ออกไปแล้วตอนนี้ในใจของเธอมีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแลนด์มาร์คเมืองหลง การออกแบบแลนด์มาร์คเมืองหลงคือความฝันสูงสุดของพ่อเธอมีหน้าที่ที่ต้องสานฝันและทำเฟยเทียนให้สำเร็จมันไม่ควรกลายเป็นความล้มเหลวที่เธอทำลายด้วยมือตนเอง ตอนที่เดินออกมาจากโถงนิทรรศการเธอก็เห็นไซตี้จวินเขายืนพิงที่ประตูรถด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเอียงศีรษะมองมาที่เธอผมได้ยินว่างานในวันนี้มีนักสถาปนิกที่เก่งมากๆเธอชื่อชูหนิงสยาผมควรจะเลี้ยงข้าวคุณเป็นการฉลองสักมื้อไหมครับ รอยยิ้มของเขาอบอุ่นมากปัดเป่าความเศร้าในใจของเหลิ่งรั่วปิงไปจนหมดเหลิ่งรั่วปิงคลี่ยิ้มได้ค่ะ ฉันอยากกินอาหารชื่อดังที่สุดในเมืองหลวงของประเทศเอ้าตูหูฉลามมังกร ไซตี้จวินยิ้มอย่างมีความสุขแล้วเปิดประตูรถไปกันเถอะครับ หนึ่งในภัตตาคารที่หรูที่สุดในเมืองหลวงของประเทศเอ้าตูภัตตาคารเวซือทิงไซตี้จวินจองที่นั่งริมหน้าต่างบนชั้นสองสั่งอาหารขึ้นชื่อของเมืองหลวงหูฉลามมังกร กินเยอะๆนะครับเขาตักหูฉลามลงบนจากนอของเหลิ่งรั่วปิง เหลิ่งรั่วปิงก้มหน้าลงแล้วกินเข้าไปเล็กน้อยสุดท้ายเธอก็วางตะเกียบลงวันนี้ฉันเจอคุณหนานกงเยี่ยค่ะ ไซตี้จวินชะงักไม่ได้เงยหน้าขึ้นผมรู้ครับ ถึงแม้เขาจะติดธุระสำคัญทำให้ไม่สามารถไปร่วมงานไม่ได้แต่เขาก็สังเกตดูท่าทางของเธอมาโดยตลอดเขารอให้เธอเป็นฝ่ายพูดเรื่องนี้ เขาชวนให้ฉันไปเป็นนักสถาปนิกของบริษัทหนานกง ไซตี้จวินยังคงไม่เงยหน้าขึ้นเหลิ่งรั่วปิงไม่รู้ว่าสีหน้าของเขาเป็นยังไงแต่ฉันปฏิเสธไปแล้ว ไซตี้จวินชะงักแววตาอ่อนโยนกลรอกไปมา จากนั้นเงยหน้าขึ้นมองเหลิ่งรั่วปิงเขาเงียบอยู่สามวินาทีแล้วคลี่ยิ้มครับ เหลิ่งรั่วปิงไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้แต่เธอจำเป็นต้องพูดคุณไซตี้จวินถ้าเป็นไปได้ ชีวิตนี้ฉันไม่อยากเกี่ยวข้องกับคุณหนานกงเยี่ยอีก แต่มีเรื่องหนึ่งที่ฉันจำเป็นต้องจัดการให้เรียบร้อย ฉันถึงจะสบายใจ ไซตี้จวินหรี่ตาลงเล็กน้อยฟังเหลิ่งรั่วปิงเงียบๆเขารู้ว่าสิ่งที่เหลิ่งรั่วปิงจะพูดต่อจากนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่อยากฟังที่สุด ฉันมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทำโปรเจกต์แลนด์มาร์คเมืองหลงให้สำเร็จเหลิ่งรั่วปิงมองหน้าไซตี้จวินด้วยความจริงใจหวังว่าเขาจะเข้าใจตนดังนั้นฉันอาจจะต้องกลับเมืองหลงอีกครั้ง ไซตี้จวินไม่ได้พูดอะไรเขารู้ว่าวันนี้หนานกงเยี่ยเชิญเธอไปร่วมงานและเพราะเหตุนี้เขาจึงทิ้งงานสำคัญเพื่อรีบมารับเธอที่งานในวันนี้ แลนด์มาร์คเมืองหลงสำคัญกับคุณมากขนาดนั้นเลยหรอครับเธอไม่สามารถวางมือจากแลนด์มาร์คเมืองหลงไม่ได้หรือไม่สามารถลืมคนที่นั่นไม่ได้กันแน่ ฉันไม่เคยบอกเรื่องชาติกำเนิดของตนเองให้คุณฟังและไม่เคยบอกคุณว่าทำไมตอนนั้นฉันถึงไปหางานทำที่เมืองหลงเหลิ่งรั่วปิงค่อยๆพูดออกมาริมฝีปากบางบอกอเล่าเรื่องราวเจ็บปวดในอดีตเมื่อสิบปีก่อนพ่อของฉันเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่พอจะมีชื่อเสียงเล็กน้อยลั่วเฮิงเป็นผู้ช่วยของพ่อเขาวางแผนฆ่าพ่อของฉันและฮุบสมบัติของครอบครัวฉัน ตอนนั้นที่ฉันกลับไปเมืองหลงก็เพื่อจะแก้แค้นฉันต้องการใช้หนานกงเยี่ยเป็นเครื่องมือเพื่อจะได้สามารถรับผิดชอบการออกแบบสิ่งก่อสร้างของเมืองหลงแล้วแก้แค้นลั่วเฮิง ดังนั้นหนานกงเยี่ยไม่ได้เป็นคนบีบบังคับให้ฉันไปอยู่วิลล่ายาเก๋อของเขาแต่ฉันเป็นฝ่ายเข้าหาเขาเอง ไซตี้จวินเงยหน้าขึ้นมองเหลิ่งรั่วปิงเงียบๆขมวดคิ้วเล็กน้อย สุดท้ายฉันก็แก้แค้นสำเร็จ ฉันส่งลั่วเฮิงลงนรกได้สำเร็จและฉันก็เป็นคนทำลายแลนด์มาร์กนั้นด้วยมือตนเอง นั่นคือสตราบาปในใจของฉัน คุณรู้สึกผิดต่อหนานกงเยี่ย นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่เหตุผลสำคัญก็คือการออกแบบแลนด์มาร์คเมืองหลงเป็นความฝันของพ่อฉันนั่นเป็นสิ่งที่ท่านไม่ได้ทำก่อนจะจากไป ฉันหวังว่าตนเองจะสามารถสานฝันของท่านได้สำเร็จแต่ว่าเพื่อที่จะแก้แค้นฉันไม่เพียงแต่ไม่สามารถสานฝันของท่านไม่ได้สำเร็จ แต่ฉันยังทำลายแลนด์มาร์คด้วยมือตนเอง และเมื่อมีหนามทิ่มแทงในใจของฉันฉันจำเป็นต้องดึงมันออกด้วยตนเอง ไซติจวินก้มหน้าลงผ่านไปนานครู่หนึ่งจึงถามขึ้นเสียงเบาพอกลับไปเมืองหลงคุณจะกลับมาที่นี่อีกไหมครับ เสียงของเขาเบามากถ้าเหลิ่งรั่วปิงไม่ได้ตั้งใจฟังก็คงไม่ได้ยินเสียงของเขามีแต่เต็มไปด้วยความกังวลมันทำให้เธอรู้สึกปวดใจกลับค่ะเหลิ่งรั่วปิงไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ฉันคือชูหนิงสยาทุกอย่างของฉันอยู่ที่ประเทศเอ้าตูสุดท้ายไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องกลับมาที่นี่ พวกเราแต่งงานกันเถอะครับไซตี้จวินตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เขาเงยหน้าขึ้นมองเหลิ่งรั่วปิงเราแต่งงานกันนะครับ แล้วผมจะยอมให้คุณกลับไปเมืองหลง คุณไซตี้จวินคุณเคยรับปากว่าจะให้เวลาฉันคิดภายในใจของเธอสับสนวุ่นวายไปหมดไม่อาจสามารถคิดได้ ครบกำหนดครึ่งเดือนแล้วรั่วปิงผมต้องการคำตอบจากคุณ คุณไซตี้จวินฉันเคยบอกไปแล้วฉันไม่ได้รักคุณ ผมเองก็เคยพูดแล้วผมไม่ได้คาดหวังให้คุณรักผมผมแค่อยากให้คุณอยู่ข้างๆผมและอนุญาตให้ผมได้รักคุณ เดิมพันเสน่หาตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหกงานมั่นที่เร่งรีบ เหลิ่งรั่วปิงเงียบอยู่นานเม้มกัดริมฝีปากคุณให้เวลาฉันคิดอีกสักหน่อยนะคะ ผมยอมถอยหนึ่งก้าวเรามั่นกันเถอะหลังจากที่มั่นกันแล้วผมจะยอมให้คุณกลับไปที่เมืองหลงไซตี้จวินรู้เขาไม่สามารถรั้งเธอเอาไว้ไม่ได้ถ้าเธอไม่ไปจัดการเรื่องที่ค้างอยู่ในใจให้จบอเธอไม่มีวันอยู่ที่ประเทศเอ้าตูด้วยความสบายใจแน่นอนแต่เขากลัวมากกลัวว่าเธอไปแล้วจะไม่กลับมาเขาอยากใช้การแต่งงานเป็นโซ่คล้องล็อกเธอเอาไว้ในเมื่อขอแต่งงานแล้วเธอไม่ยอมถ้าอย่างนั้นเขายอมถอยหนึ่งก้าวใช้การมั่นเป็นพันธนาการรั้งเธอเอาไว้ เหลิ่งรั่วปิงมองไซตี้จวินเงียบภายในใจของเธอสับสนวุ่นวายไปหมดไม่ว่าจะทำอย่างไรยังไงก็ยังคงสับสนจู่ๆเธอก็รู้สึกเหนื่อยใจหมดเรี่ยวแรงมนุษย์เราก็เป็นแบบนี้ถ้าไม่ได้รับความรักก็จะสามารถเข้มแข็งได้ด้วยตนเองแต่ถ้าถูกรักจนอึดอัดก็จะรู้สึกอ่อนแอจนไร้ไม่มีเรี่ยวแรง หลังจากผ่านไปนานครู่หนึ่งภายใต้ความสับสนในใจเธอก็พูดออกมาว่าได้ค่ะ หลังจากที่ไซตี้จวินได้ยินคำว่าได้ค่ะเขาคลี่ยิ้มอย่างมีความสุขจับมือเหลิ่งรั่วปิงด้วยความดีใจรั่วปิง ทว่าเหลิ่งรั่วปิงกลับรีบหลบสายตาเปล่งประกายของเขาบางครั้งการถูกรักก็เป็นการกดดันอย่างหนึ่งเธอรู้สึกว่าความรักของไซตี้จวินมันหนักอึ้งเกินไป ตั้งแต่ออกมาจากถงนิทรรศการหนานกงเยี่ยขึ้นไปนั่งบนรถสั่งให้กวนอวีส่งเขากลับไปพักที่โรงแรมเขารู้สึกว่าในที่สุดตนก็จะสามารถกินข้าวได้ให้เต็มอิ่มนอนพักผ่อนอย่างเต็มที่ได้แล้ว บทสนทนาในวันนี้เขามั่นใจอยู่สองเรื่องซึ่งทั้งสองเรื่องทำให้เขาอารมณ์ดี เรื่องแรกเขามั่นใจว่าความสัมพันธ์ของเหลิ่งรั่วปิงและไซตี้จวินไม่ได้พัฒนาไปจนถึงขั้นลึกซึ้ง เรื่องที่สองเขาแน่ใจว่าเหลิ่งรั่วปิงจะต้องกลับเมืองหลงอย่างแน่นอน ตอนที่เขาพูดถึงเรื่องแลนด์มาร์คเมืองหลงเขาเห็นความสับสนคิดโต้แย้งในแววตาคู่สวย เธอเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรต้องมีผลลัพธ์แลนด์มาร์คเมืองหลงเป็นตราบาปในใจของเธอความรู้สึกผิดนี้ทำให้เธอไม่สบายใจ ดังนั้นเธอจะต้องกลับเมืองหลงเพื่อมาทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จอย่างแน่นอนทว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการคิดพิจารณาเป็นแค่ขั้นตอนหนึ่งเท่านั้น ขอแค่เธอกลับไปเมืองหลงเขาไม่มีวันปล่อยเธอไปเด็ดขาด กลับไปถึงโรงแรมหนานกงเยี่ยรู้สึกหิวมากเขาบอกให้กวนอวีสั่งอาหารตลอดระยะเวลายาวนานที่ผ่านมานี้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาอยากอาหารที่สุดบริกรในโรงแรมเข็นรถอาหารเปิดประตูเข้ามาเขาแทบจะอดรนทนไม่ไหวนั่งลงบนโต๊ะแล้วรีบกินทันที ช่วงนี้กวนอวีหวั่นไหวกับอารมณ์ที่เปลี่ยนไปมาของหนานกงเยี่ยถึงแม้หนานกงเยี่ยจะไม่ได้พูดอะไรสีหน้าของเขาไม่ได้แสดงความรู้สึกออกมามากมายแต่กวนอวีรู้หนานกงเยี่ยอารมณ์ดีมาก คำเชิญของหนานกงเยี่ยในวันนี้เหลิ่งรั่วปิงปฏิเสธแล้วหนานกงเยี่ยดีใจเรื่องอะไร กวนอวีไม่เข้าใจคิ้วของเขาขมวดคิ้วเป็นปมคุณชายเยี่ยครับคุณเหลิงปฏิเสธคำเชิญของคุณชายต่อจากนี้พวกเราจะต้องทำยังไงครับเหลิ่งรั่วปิงไม่ร่วมงานกับบริษัทหนานกงถ้าอย่างนั้นที่ดินมากมายที่หนานกงเยี่ยประมูลซื้อมาจะมีความหมายอะไร รอสายจากเธอก็พอแล้วหนานกงเยี่ยพูดนิ่งๆกินอาหารคำโตริมฝีปากบางคลี่ยิ้ม กวนอวี หนานกงเยี่ยเงยหน้าขึ้นมองกวนวีแววตาของเขามีรอยยิ้มแฝงเอาไว้เธอจะต้องกลับเมืองหลงอย่างแน่นอน กวนอวีนึกถึงเรื่องที่หนานกงเยี่ยโกหกว่าภาพสเก็ตเมืองหลงหายไปอยากเชิญนักสถาปนิกมาออกแบบใหม่ทั้งยังพูดเชิงให้โอกาสกับเหลิ่งรั่วปิงคุณชายเยี่ยคุณชายคิดว่าคุณเหลิ่งจะกลับมาเมืองหลงเพื่อโปรเจกต์แลนด์มาร์คเมืองหลงจริงๆหรือครับ อืมหนานกงเยี่ยพยักหน้าถึงแม้ตอนนั้นเธออยากจะใช้แลนด์มาร์คเมืองหลงในการแก้แค้นลั่วเฮิงแต่เธอตั้งใจออกแบบมันมาก เธอรักในการออกแบบสิ่งปลูกสร้างเหลิ่งรั่วปิงไม่มีวันยอมให้ผลงานของตนเองพังแน่ อีกเรื่องหนึ่งฉันรู้สึกว่าผลงานของเธอเกี่ยวข้องกับพ่อของเธออาจจะเป็นความปรารถนาของพ่อเธอก็ได้ ดังนั้นแลนด์มาร์คเมืองหลงเป็นสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจของเธอ ถ้าเธอไม่ยอมจบเรื่องนี้ด้วยตนเองเธอไม่มีวันสบายใจหรอก หนานกงเยี่ยให้ความสำคัญกับคำพูดมากถ้าสามารถใช้แค่คำพูดสั้นๆคำเดียวในการจบบทสนทนาได้เขาไม่มีวันพูดสองคำแน่นอนน้อยครั้งที่เขาจะพูดร่ายยาวแบบนี้วันนี้จู่ๆเขาก็พูดกับกวนอวีตั้งมากมายทั้งหมดเป็นเพราะเขาอารมณ์ดีมาก กวนอวีรู้สึกดีใจจนตกใจเขาอมยิ้มถ้าเหลิ่งรั่วปิงกลับเมืองหลงจริงๆหนานอกงเยี่ยต้องคิดหาทุกวิธีทางเพื่อรั้งให้เธออยู่ต่อชีวิตนี้เธออย่าแม้แต่จะคิดว่าจะออกไปจากเมืองหลงได้อีก ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆทุกคนก็จะมีความสุขมากขึ้นสี่เดือนที่ผ่านมานี้หนานอกงเยี่ยเอาแต่ทรมานตนเองคนที่อยู่รอบตัวเขาก็พากันกดดันไปด้วยอึดอัดจนบรรยายไม่ได้จริงๆช่วงหัวค่ำเหลิ่งรั่วปิงกินมื้อค่ำคนเดียวจากนั้นกลับไปที่คอนโดมิเนียมใจกลางเมืองเธอนั่งอยู่หน้าแล็ปท็อปคลิกเลื่อนภาพสเก็ตแลนด์มาร์คเมืองหลงมองดูภาพสเก็ตที่เธอทำด้วยตนเองความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามา อาคารหลังนี้เธอเป็นคนตั้งชื่อด้วยตนเองเฟยเทียนสื่อถึงความรุ่งเรืองของเมืองหลงที่ทะยานขึ้นไปบนฟ้านี่เป็นความฝันของพ่อพ่อ มือเรียวยาวลูบจับหน้าจอแล็ปท็อปเบาพ่อคะขอโทษด้วยนะคะหนูเป็นคนทำลายความฝันของพ่อด้วยตนเอง ตอนนี้หนูจะกลับไปทำความฝันของพ่อให้สำเร็จนะคะ หลังจากคิดพิจารณาอยู่นานเหลิงรั่วปิงหยิบโทรศัพท์ออกมาเลื่อนไปที่ชื่อของหนานกงเยี่ยจากนั้นกดโทรออก ปลายสายรับอย่างรวดเร็วคล้ายว่ากำลังรอสายจากเธอโดยเฉพาะสวัสดีครับคุณฉู่เสียงของหนานกงเยี่ยลุ่มลึกเพราะเหมือนเสียงน้ำไหล คุณหนานกงฉันกลับมาคิดทบทวนดูแล้วค่ะ ฉันสนใจโปรเจกต์แลนด์มาร์คเมืองหลงเหลิงรั่วปิงพยายามพูดเสียงนิ่งที่สุดรอยยิ้มและน้ำเสียงปรับให้ธรรมชาติที่สุดขอบคุณคุณหนานกงมากนะคะที่ให้โอกาสที่ดีขนาดนี้กับฉัน ฉันได้โอกาสที่ดีแบบนี้เพราะผู้หญิงที่คุณรักมากที่สุด ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ครับน้ำเสียงของหนานกงเยี่ยดูดีใจอย่างชัดเจนแล้วคุณจะสามารถย้ายไปเมืองหลงเมื่อไหร่ครับไม่รอให้เหลิงรั่วปิงตอบหนานกงเยี่ยก็พูดเสริมคุณก็รู้ใช่ไหมครับแลนด์มาร์คเมืองหลงเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เคยถูกจับตามองข้าราชการระดับสูงต่างให้ความสำคัญกับโปรเจกต์นี้การถล่มของตึกก่อนหน้านี้ทำให้เมืองหลงขายหน้ามาก ดังนั้นผมจึงใจร้อนกับโปรเจกต์นี้มาก เหลิงรั่วปิงเม้มกัดฟันลังเลอยู่ครู่หนึ่งช่วยขยายเวลาอีก สองสาม วันได้ไหมคะ ฉันมีเรื่องสำคัญต้องทำที่ประเทศเอ้าตู เรื่องสำคัญเธอมีเรื่องสำคัญอะไรเกี่ยวกับไซตี้จวิน หนานกงเยี่ยคิ้วขมวดคิ้วเป็นปมการมาประเทศเอ้าตูในครั้งนี้ของผม จุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดคือหานักสถาปนิกมาออกแบบแลนด์มาร์คเมืองหลงใหม่ โปรเจกต์นี้ต้องรีบทำให้เสร็จ ดังนั้นถ้าคุณมีธุระสำคัญจนทำให้ล่าช้าและเสียเวลานานผมก็จะประกาศรับสมัครนักสถาปนิกจากทั่วทุกมุมโลกแทนส่วนคุณก็จะพลาดโอกาสนี้ไปนะครับ ฉันเข้าใจค่ะเหลิงรั่วปิงเข้าใจเธอเปลี่ยนตนเองเป็นชูหนิงสยาโดยอัตโนมัติคุณหนานกงก่อนที่จะไปเมืองหลงฉันมีเรื่องใหญ่ในชีวิตที่ต้องจัดการฉันจะมั่นกับแฟนของฉันค่ะหลังจากมั่นหมายกันแล้ว ฉันจะออกเดินทางไปเมืองหลงทันที หนานกงเยี่ยเรื่องใหญ่ในชีวิตของเธอมั่นกับไซตี้จวิน มือของหนานกงเยี่ยบีบแน่นเขาแทบจะบีบโทรศัพท์จนพังสิ่งที่ซ่อนอยู่ส่วนลึกในร่างกายของเขากำลังมีน้ำตาออกมาราวกับว่าห้องทั้งห้องถูกทำลายคุณกับแฟนของคุณรักกันถึงขั้นนี้เลยเหรอครับทำไมต้องรีบมั่นด้วย เหลิงรั่วปิงคลี่ยิ้มบางทีคุณอาจจะไม่เข้าใจหัวใจของผู้หญิงผู้หญิงคนหนึ่งได้เจอกับคนที่รักตนเองจากใจจริงยินดีที่จะแต่งงานกับเธอและใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะคะ ฉันโชคดีมากที่จะได้เจอกับเขา ดังนั้นฉันจึงเลือกที่จะมั่นก่อนจะไปค่ะ หนานกงเยี่ย ใช่ก่อนหน้านี้เขาไม่เข้าใจหัวใจของผู้หญิงไม่สนใจเรื่องแต่งงานไม่สนแคร์คำสัญญาที่จะใช้ชีวิตกับคนคนคนหนึ่งไปตลอดชีวิตเพราะเหตุนี้เธอถึงปฏิเสธเขาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาเข้าใจแล้วเขาอยากแต่งงานกับเธออยากอยู่กับเธอไปตลอดชีวิตไม่มีผู้หญิงคนไหนนอกจากเธอเธอจะให้โอกาสเขาได้ไหม เธอเคยให้โอกาสเขาแต่เขากลับทำลายมันด้วยมือตัวเอง หนานกงเยี่ยหลับตาลงด้วยความปวดใจเขาพยายามข่มเสียงของตนเองนานเท่าไหร่ครับ ครึ่งเดือนค่ะ ครับหนานกงเยี่ยยิ้มเศร้าผมมีเรื่องที่ต้องสะสางในประเทศเอ้าตูสักพักหนึ่งเหมือนกัน หลังจากเสร็จงานแล้วคุณสามารถก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวของผมกลับเมืองหลงพร้อมกับผมก็ได้ครับ เขาใช้เวลาคิดอย่างรวดเร็วการที่ทำให้เธอมีความคิดจะกลับไปเมืองหลงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเขาไม่มีวันทำลายมันถึงแม้การมั่นของเธอกับไซตี้จวินจะทำให้เขาแทบคลั่งแต่เขาก็ไม่สามารถบีบบังคับเธอจนเกินไปไม่ได้ก็แค่มั่นเท่านั้นยังสามารถถอนมั่นได้ตลอดเวลาขอแค่เธอกลับไปเมืองหลงการมั่นนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเขาจะต้องทำให้เธอกลับมาอยู่ข้างเขาอีกครั้งให้ได้ ค่ะขอบคุณคุณหนานกงมากนะคะเหลิ่งรั่วปิงถอนหายใจเฮือกใหญ่เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะข้องเกี่ยวกับหนานกงเยี่ยอีกกลับไปเมืององหลงในครั้งนี้เธอจะต้องหักห้ามใจตนเองให้ได้ห้ามเผลอใจเด็ดขาดการที่เธอตกลงมั่นกับไซตี้จวินก็เป็นการตัดทางเลือกของตนเองเหมือนอาการเพราะท้ายที่สุดเธอต้องกลับมาประเทศเอ้าตู เป็นเพราะเวลาเตรียมงานมีน้อยพิธีมั่นของไซตี้จวินและเหลิ่งรั่วปิงจึงไม่ได้ยิ่งใหญ่ถึงแม้จะมีคนในตระกูลดังนักธุรกิจใหญ่รวมถึงดาราในประเทศเอ้าตูจะมาร่วมงานแต่เมื่อเทียบกับฐานะของไซตี้จวินพิธีมั่นในวันนี้กลับไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนัก กู้จือเหาะในฐานะที่เป็นคุณชายรองของบริษัทกู้ซื่อแน่นอนว่าต้องได้รับการเชิญเขาไม่อยากมาจริงๆแต่หลังจากที่ถูกพ่อและพี่ชายสั่งสอนเขาจึงจำยอมมาคนที่เขาไม่อยากเจอที่สุดในตอนนี้คือเหลิ่งรั่วปิงเขารู้สึกว่าชูหนิงสยาคือสารหนูแค่อยู่ใกล้ก็จะถึงกับชีวิต มือของเขาถูกหนานกงเยี่ยบิดจนหักต้องเข้าเฝือกทั้งยังมีผ้าคล้องคอตลอดเวลาสภาพของเขาในเวลานี้ไม่น่ามองเท่าไรระถึงแม้จะถูกหนานกงเยี่ยทำร้ายถึงขั้นนี้แต่เขาก็ไม่กล้าบอกใครว่าตนเจอกับหนานกงเยี่ยและยังแขนหักเพราะเขากู้จือเหาะได้แต่บอกทุกคนว่าตนเองขับรถไม่ระวังทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นเท่านั้นทำได้เพียงเก็บเอาไว้ในใจเขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าวันหนึ่งตนจะซวยขนาดนี้เพราะชูหนิงสยา ตอนที่เหลิ่งรั่วปิงเห็นสภาพของกู้จือเหาเธออดไม่ได้ที่จะตกใจจำได้ว่าวันนั้นเธอแค่เตะเขาเท่านั้นไม่ได้ชกแขนเขาทำไมถึงบาดเจ็บขนาดนี้ได้เธออยากเดินเข้าไปถามแต่พอกู้จือเหาะเห็นเธอก็รีบเดินหนีเขาไม่ใช่คนเดิมที่คอยตามตะแยเธออีกแล้ว หึเหลิ่งรั่วปิงส่ายหน้าไปมาด้วยความขันตลกไม่ได้เก็บมาใส่ใจมากมาย หนานอกงเยี่ยอยู่ที่ประเทศเอ้าตูถึงแม้เขาจะเคยมีเรื่องกับไซตี้จวินแต่ตามมารยาทแล้วไซตี้จวินจึงต้องส่งการเชิญไปให้เขาทางด้านหนานกงเยี่ยเองก็ให้เกียรติมาร่วมงาน การมาของเขาทำให้พิธีมั่นดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีเหมือนว่าเขาจะให้ความสำคัญกับงานมั่นนี้มากหนานกงเยี่ยสวมชุดสูทสีดำรองเท้าหนังสีดำทำผมของเขาเซ็ตมาอย่างดีดูเป็นทางการมากไม่ว่าเขาจะเดินไปที่ไหนก็มีมาดอร่าราวกับเป็นราชา